พร้อมทั้งสองตัวนะตัวแดงนี่ดูตื่นๆนะสมาชิกนะเข้ามาดูตื่นๆนะตัวดำนี่นิ่งนะนิ่งนะ อ้าวกรรมการทางไฟวัวครับกรรมการทางไฟอ้าว ต่อหัวเขานะต่อหัวเขา แดงขึ้นไปห้อยนะแดงขึ้นไปห้อยนะ แดงต่อนะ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  ขาวงามเกียรติเกรียงไกรนะครับลูกขาวนะ ค่ายโคโชคสมพงษ์พบกับนินงามแมงป่องดำนะครับขวัญใจน้องพัด ชิงกันสี่แสนครับคุณนี่ชิงกันสี่แสนนะ โอ้ยอย่าหัวเรือนะอย่าหัวเรือนะ แดงต่อนะแดงต่อนะแดงต่อนะ แดงต่อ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  ให้ลูกก่อนให้ลูกก่อน เอ้ยแดงขึ้นไปห้อย ไอ้ดำมักไปดำมักไป ราคาอยู่แดงนะราคาอยู่แดงนะราคาอยู่แดงราคาอยู่แดงราคาอยู่แดง ราคาอยู่แดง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  เฮ้ยไอ้แดงกี้มา มีมาหน้ามาหลังนะตัวแดงนี่ทุบมานะ ดำจี้ไปดำจี้ไป ดำเถือกระบนไว้ดำเถือกระบนไว้ ดำออกไปดำออกไป แดงดิม หัวใหม่ดาวรุ่งชนะมา ฟังละหัวนะครับฟังละหัวนะจาก ปีใหม่มุ่งมั่นสี่สิบสี่นะครับ ไอ้แดงแทงดำแดง ดำแดง ฮะ เฮ้ยแดงก่อนไว้ดำเลี้ยวมา แดงต่อนะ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  ไอ้ดำนี่มา ดำมาข้างแดงเลี้ยวมาไอ้ดำแดง ฮอก พี่เลี้ยงขยับหน่อยครับ บังกล้อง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 
พี่เลี้ยงทั้งสองฝ่ายขยับมาเลยบังกล้อง เดี๋ยวเราออกยูทูบไม่สวย
ข่าวเป็นแดงนิ้นเป็นดำนะสมาชิกนะบุกได้บุกบุกได้บุก ไอ้ดำดิมดำเข่ายาวกว่านะแดงเข่าแคบอยู่ไหนนะแดงเข่าแคบอยู่ไหน เอ้ยเลื่อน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  เลื่อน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  ราคาอยู่แดงนะราคาอยู่แดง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 ต้านรองขึ้นมานิดหน่อยครับดันรองขึ้นมานิดหน่อย แดงรองไว้แดงห้องแดงห้องแดงขึ้นไปห้อย เอ้ยดำแดงเอ้ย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 แดงนี่ไปดำแดง ติดก่อนติดก่อนกี้ประตันหันนะครับประตันหันนะเหมือนจะติดนะเหมือนจะติดนะ แข็งแรงนะตัวแดงแข็งแรงไอ้ดำแดงแดงแดง แดงก็ไม่กลัวนะสมาชิกแดงไม่กลัวเลยนะ แดงไม่กลัวนะ เคยโดนหิ้วมายับเหมือนกันนะครับหนก่อนเอ้ยดำแดงไปติดนะติดนะ ติดนะ ไม่กลัว ผลก้อนนี้ทนจนชนะนะครับตัวข่าวเนี่ยนะ โอ้ยตัวในห้อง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  ตัวในห้องตัวในห้องตัวในห้องไอเด็กไอดำคมไปแดงยกแดงยกแดงยกแดงคมไปแดงคม แดงคมแดงคมแดงคม ไอแดงยกแดงยกแดงท่อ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 โอ้ ดำวิ่ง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  แดงได้มาเดียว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  แดงได้มาเดียวแดงได้มาเดียวแดงได้มาเดียว
ก็ผมบอกแล้วว่า
โอ้แข็งแรงนะแข็งแรงนะตัวแดงนะ แข็งแรงนะสมาชิกนะ แดงได้มาเดียวแดงได้มาเดียวแดงได้มาเดียว
ยอดดีนะ วันนี้วันนั้นก็เดินอย่างนี้
คำติดนะคำตัวดำติดนะคำตัวดำติดนะ คำดำเข้าไปบ่อน่าจะมีปัญหานะครับบ่อน่าจะมีปัญหานะบ่สู้หน้าแล้วครับบ่สู้หน้านะ แดงรอชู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  อ่าแดงชนะเลยนะแดงชนะเลย ขาวงามเกียรติเกรียงไกรนะครับลูกขาวนะค่ายโคโชคสมพงษ์เป็นฝ่ายชนะนะครับพิชิตเงินพันสี่แสนบาทไปครองนะแปดนาทีครับแปดนาที ยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจให้ฝ่ายแพ้นะครับ